โอ้ย ใครมาแต่เช้าเนี่ย รู้แล้วค่ะแป๊บนึง
โอ๊ยกระเป๋าก็พาอยู่นี่จริงๆด้วยเป็นไงบ้างคะทิพย์ขาเป็นไงอย่าถ่ายค่ะอย่าถ่ายนั่นกางเกงใครอะคะมีอยู่ใครอยู่ในห้องด้วยพี่ขอไปดูได้ไหมคะอย่าถ่ายนะน้องทิพย์ทำอะไรอยู่ล่ะคะขอเข้าไปดูด้วยได้ไหมคะ
คุณทิพย์ประภาเรียกฉันมาพบด่วนมีเรื่องอะไรเหรอคะ
ฮาน่าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะน้องทิพย์โทรหาฮาน่านะคะตั้งแต่เช้ามืดแล้วค่ะบอกว่ามีเรื่องด่วนแล้วก็บอกว่าให้แวะรับคุณจันมาด้วยฮาน่าโทรถามก็ไม่บอกเอาแต่ร้องห่มร้องไห้เลยค่ะบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ฟังดูมี something อยู่นะคะเนี่ย
เออว่าแต่ว่าต้องมากันทางบ้านเลยเหรอคะ
ฉันเป็นห่วงคุณจันนะคะก็เลยตามมาด้วย
อ๋อเหรอคะ
รีบไปกันเถอะค่ะ
ค่ะ มาค่ะ
อย่าถ่ายอยู่กับใครคะน้องติชนน้องทิพย์คะติชนด้วยตายแล้วน้องทิพย์คุณติชนอุ้ยถ่ายอยู่กันครบเลยอยู่กันสองคนค่ะ
อย่าถ่ายนะคะ
อุ้ยได้กันหรือยังคะสองคนหรือว่าฐานไฟเก่ามันคู่คะยังไงคะ
ช่วยด้วย
อุ้ยสัมภาษณ์ให้พี่หน่อยสิคะน้องทิพย์คะคุณติชนคะยังไงคะกับเมียยังไงคะคุณคะเลิกกันไหมคะยังไงคะจะเลิกกับภรรยาเลยไหมคะ ดีกันเลยไหมคะอุ้ยตายแล้วตัวนี้เป็นข่าวใหญ่แน่นอนเลย
สิชน
มาหากันเหมือนเดิมเลยไหมอุ้ยถ่านไฟเก่ามันคู่เลยใช่ไหมคะอย่าลืมเดี๋ยวพี่ไปทำสกู๊ปเด็ดให้เลยนะคะแล้วอุ้ยพี่อุตส่าห์ตามมาตั้งใจจากกรุงเทพเลยนะคะ พักกันนานหรือยังคะพักกี่วันคะ
นี่พี่ฮาน่าทำ
ขอโทษนะคะไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะคะ
ถ่ายนะคะออกมาเลยค่ะไม่งั้น
เชิญค่ะออกไปก่อนนะคะ
ออกเลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
เรียกรปภนะคะ
ชาวบ้านที่จ่านะคะ
ออกเลยค่ะ
จัน
สิชน เรามีเรื่องต้องคุยกันค่ะ
คุณจันคะ คุณจัน คุณจันคะเดี๋ยวก่อนสิคะ ใจเย็นๆค่ะ
ออกไปก่อนนะคะ
โอ้ย
ไม่ได้นะคะ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณจันภรรยาคุณสิชนไปแล้วไปแล้วไปแล้วขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะคุณจัน
หยุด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 
เลิกถ่ายเลิกถ่ายได้แล้วค่ะ
คุณจันยังไงบ้างคะ
พอสักทีนะคะ
นั่งครับคุณจอมครับ นั่งครับคุณจัน คองไปกันนักข่าวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมว่าคุณจันไปหลบก่อนดีกว่านะครับ
ไม่
ได้นะครับสัมภาษณ์ไม่ได้ครับสัมภาษณ์ไม่ได้ถ่ายรูปก็ไม่ได้พี่ถ่ายทำไมเนี่ย
อย่างน้อยๆทำนัดนะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไม่ได้
ข่าวมีรูปนายกับคุณนางเอกในกล้อง
มากๆเลยนะคะ
อะไรนะ ก็บอกว่าไม่ได้ไง
นี่ขอโทษนะครับในกล้องพวกคุณเนี่ยมีรูปพี่สิชนเหรอครับ
อ้าวเฮ้ยเอายังไงพี่มีเหรอ
สัมภาษณ์
ในกล้องเลยค่ะในกล้อง
ไม่ได้นะคุณไม่มีสิทธิ์นะครับ
เฮ้ยจับจับจับสิ
สิชล แล้วเรื่องของเราอะจะเอาไงกันต่อคะ
คุณก็รู้ดีนะครับทิพย์ว่าเราไม่ได้มีอะไรกันจริงๆมันเป็นการเข้าใจผิด
เข้าใจผิดอะไรอะคะ สิชลก็เมาทิพย์ก็เมา แล้วแบบนี้จะรู้ได้ไงว่าเราไม่ได้มีอะไรกัน
ผมเป็นผู้ชายนะครับทิพย์ ทำไมผมจะไม่รู้ว่าเวลาที่ผู้ชายไม่ได้สติมันทำอะไรไม่ได้เลย คุณก็น่าจะรู้ดี
ทำไมคุณพูดแบบนี้อะคุณจะไม่รับผิดชอบทิพย์ใช่ไหม
ถ้าคุณอยากให้ผมรับผิดชอบ งั้นเราไปโรงพยาบาลไปตรวจร่างกายด้วยกัน เพื่อความเป็นธรรมกับผม แล้วก็จะได้สบายใจกันทั้งคู่ด้วย ผมเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดื่มไปแค่แก้วเดียวเนี่ยทำไมถึงไม่ได้สติหลับเป็นตายได้ขนาดนี้
แต่ว่าป่านเนี้ยคงเป็นข่าวไปหมดแล้วค่ะ คนที่เสียหายคือทิพย์นะคะ
แต่นักข่าวมาหาคุณ ที่สำคัญรีสอร์ทผมมีตั้งหลายห้อง แล้วนักข่าวรู้ได้ยังไงว่าห้องนี้คือห้องของคุณ
ต้องเป็นเพชรแน่ๆเลยค่ะ เพชรเขาอยากจะเอาคืนที่ทิพย์ไม่ยอมกลับไปหาเขาอะ
ถ้างั้นเรื่องข่าวคุณคงต้องจัดการเองแล้วล่ะครับ
แล้วจะให้ทิพย์ทำยังไงอะจะให้แก้ข่าวยังไง
คุณอยู่วงการนี้มาตั้งนาน น่าจะรู้นะครับว่าต้องแก้ข่าวยังไงไม่ให้เสียหายทั้งสองฝ่าย
แต่ว่า สิชล สิชล ชนคะ
บัคกะบูอินเตอร์